สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เดอะ เบิร์ด Chanel ครับ ครับตอนนี้เวลาประมาณ อืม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  เจ็ดโมงยี่สิบ อืมติดปาก บ่ซื่นครับ บ่สวง ปากแตก หนาว กำลังสิไปงานครับ ถามพี่สาวมาครับครับ พี่แจ๊ดให้เราครับ บ่ทันสวง บ่ทันซื่นครับ แต่เช้าโพดเกินไป นี่ก็ นั่งรอไปครับ อันนี้เราอยู่ บมสครับ นั่งรออยู่ที่ป้ายรถเมล์ คนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจ หนาวครับ ฝากพี่น้องติดตามนะครับว่าเราสิไป งานไสนะครับ เข้ามาแล้วก็กดไลก์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อครับเด้อ เอ่อ ตอนนี้บ่ทันส่วง บ่แน่อาจสินอนอยู่ตอนนี้ ตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ มาฮอดยามใดบุ รอต่อไปครับ ครับผมก็ถึงบ้านงานแล้วนะครับ
แซวกันสุดท้ายเรา
หลับมาสุดทางครับ <laughs> ถึงบ้านงานแล้ว
ครับก็
เออ บรรยากาศดีครับ
ก่อนอื่นก็พ่อพี่น้องเฮานะครับอย่าลืมนะครับช่วงนี้มีช่วง
มีแต่ป่าไม้ป่าอ้อย นะครับผม
คือช่วงควบคุมนะครับศูนย์ควบคุม
เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ มื้อนี้หน้างานเป็นจั่งใดนะครับ
สถานการณ์ โรคระบาดนะครับของโควิด สิบเก้า หน่วยงาน ขอให้ปฏิบัติให้ปฏิบัติตรงตามคำสั่งนะครับของ
นี่แหละครับหน้างานมื้อนี้นะครับผมรถแห่
กรมศูนย์ควบคุมโรคนะครับผมเพราะว่า
อรัญญามิวสิก
มีทางรพสตนะครับและหน่วยงานอสมนะครับก็มีจุดการคัดกรองนะครับผมกับ
ครับ เดี๋ยวมาฮอดแล้ว เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะครับอืม
ขาดสองหน่วยงานนี้ไปกับคงสีลำบากนะครับช่วงนี้ครับดังนั้นก็ขอขอบคุณ
เลี้ยวขวาปุ๊บ พอได้ครับ มันค่ารถแห่เพิ่น
ครับน่ากิน
ไปเขาบอกเส้นทางให้ก่อนเด้อจากสามแยกเฮียนพญหนู
กินข้าวใส่เดือนหงาย
มาสามแยกเฮียนพญบุตร เลี้ยวซ้ายได้ตลอด
เริ่มทำการแสดงแล้วนะครับ
แค่คนฟังบ่ขึ้นดอกรับรอง
เดี๋ยวเราสิพากันไปเบิ่งบรรยากาศข้างบนครับ
และในน้องความพูดฟังอ่านพันไรผัวก็พักพะโท เอาปืนจ้องขมับน่าสงสารคำว่าตัวกันจนไปความสำคัญ นั่งเล่นกันหายใจก็ไฟ
โอ้แดดตะไน
วันอา พ่อไอ้นี่เป็นสามีที่ดีเนาะไม่ถ้าไอ้นี่เป็นผัวที่ดีเนาะเขาสิว่าผมเนาะสิสิไม่แน่นอนน้องเชี ยอดให้อันร้องยินยอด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  ร้องยินยอดว่าอายเฮ็ดเนี่ยเวลาถึงเล็กลูกเมียอยู่มองอายก็มีหายไม่มีก็ไปยากที่สุดรากก็คือเขาไว้เห็นแต่ละวัน
มี เก็บ แล้วแต่จะเป็นม็อบ
เป็นไอ้นักที่คนเยอะเลยจะไปน้องได้ขอทีอย่าเห็นเลยเขาคนนี้ หัวมองขึ้นมาก็ดีแล้วสีได้มีแนวจะแจกกันเสียที หัวมองขึ้นมาจะได้รู้ ว่าชีวิตคู่ของเรามันยากอีหลี ก็น้องมาเที่ยวน้องมาสวงมันบ่ดีได้เพิ่นมาพี่อย่าเพิ่งเหตุข่าวมาผ่านน้องนี้อย่าเพิ่งเหตุข่าว เอาโตเข้าดังกันบอกนี่เอาโตเข้า เข้าเข้า ขอเพลงสามา เศร้ามีแห้งเด้อบัดนี้อาจารย์ตีเฮาจะเข้า เคยเคยเคยฟังบ่หัวใจ
ช่วงพักยกนะครับผม รอแห่ตอนบ่ายนะครับ ตอนยามเช้าตอนเล่นนะเจ้าภาพเพิ่นได้หาแนวกินมาเมืองทางในบ้านเพิ่น สมเพิ่นเป็นเศรษฐีเนาะเรือนงามก็
มาเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้ มาเลยมาเลย แต่ว่ากินหอดไปสิ มาไปกินทำเดี๋ยวนี้ มามามา เตรียมไว้แล้วสอง
เดิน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  เรียนถึงสอนต้นไงมาไล่คนแล้วก็ตามสั่งมันบ่พังจากสั่งมันบ่ห่างจังกระทอได้นอกเอ่ยห่วมชีวิตกับแม่ห่างเสือ พี่ตูนบอดี้สแลมนะครับ ใส่เสื้อด่วนนะฮะว่าสิ